ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ จะบอกว่าเราเนี่ยเดินเข้ามาหน้าประตูเราก็เจอไก่ทองต้นนี้แล้วก็รู้สึกมีความสุขมาก อดไม่ได้เลยนะคะ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยค่ะ แต่ละมื้อแต่ละ day ของเราก็เดินชมบอนสีแบบนี้ทุกวันมันเป็นความสุขที่อธิบายไม่ได้นะคะ คนที่รักบอนสีหรือรักการปลูกต้นไม้เท่านั้นนะถึงจะเข้าใจความรู้สึกจะบอกว่าบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบอนสีเทพหรือบอนสีอะไร ขอให้เป็นบอนสีหรือต้นไม้ทุกชนิดที่เราปลูกนะเราก็รักหมดทุกต้นละค่ะ เพื่อนๆลองเปิดปลูกต้นไม้ดูนะ จะบอกว่าทุกคนจะรักการปลูกขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งหยุดปลูกไม่ได้นะแล้วก็ทิ้งไม่ได้เลยนะ แม้แต่ต้นเดียวนะไม่ว่าบอนสีต้นไหน นอกจากบอนสีแล้วนะ ตอนนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งเรายังปลูกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เฟิร์นข้าหลวงค่ะ ว่าตอนนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งอ่ะเราจะทำจุดเช็คอินเป็นเฟิร์นข้าหลวงนะคะ เรากำลังเรากำลังจะขยายพันธุ์เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ยังไงเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวชมสวนของฟาร์มคุณแม่เป่งสวนบอนสีแล้วก็ร้านกาแฟนะ อย่าลืมมานะอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พิมพ์คำว่าฟาร์มคุณแม่เป่งเนาะ จี พี เอส เขาจะพาเรามาเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาชมความสวยแล้วก็ความสดชื่นที่นี่ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ